เมื่อคืนไม่รู้ทำไม นอนไม่ค่อยหลับ พลิกไปพลิกมาทั้งคืน พอเผลอหลับไปก็ฝัน ฝันอะไรก็ไม่รู้ มันมัวมัวเบลอเบลอรู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่ตลอดเวลา ตื่นเช้ามาก็แปลกๆ รู้สึกเหมือนมีเงาตามหลัง แต่พยายามไม่คิดอะไรมาก เข้าห้องน้ำไปล้างหน้า แปรงฟัน ส่องกระจก ตอนนั้นแหละ เห็น เห็นอะไรบางอย่างแวบๆอยู่ข้างหลังในกระจก หันขวับไปก็ไม่มีอะไร คิดว่าตาฝาด แต่พอหันกลับมามองกระจกอีกที คราวนี้ชัดเลย กรี๊ด หน้า หน้าใครก็ไม่รู้ หน้าขาวซีด ผมยาวรุงรัง ตาโบ จ้องเขม็งมาที่ฉัน รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำแทบไม่ทัน ทั้งวันไม่กล้าเข้าใกล้กระจกเลย พยายามทำทุกอย่างให้เป็นปกติ แต่ในหัวก็มีแต่ภาพหน้าผีในกระจกวนไปวนมา ตกเย็นตัดสินใจฮึดสู้ ต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร ค่อยๆแอบเข้าไปในห้องน้ำอีกครั้ง ใจเต้นโครมคราม มือสั่นไปหมด ค่อยๆเหลือบมองกระจก ไม่มีอะไร โล่งออกไปที แต่ก็ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้ ออกมาเถอะน่า ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก เสียง เสียงใคร ขนลุกซู่ มองไปรอบๆก็ไม่มีใคร ฉันอยู่นี่ในกระจก ผี